ບໍ່ວ່າຊິໃກ້ສ່ຳໃດ ສະກາຍກໍບໍ່ຢ້ານ ເພາະສະກາຍມີແป้งดี แป้งคุชชั่น CHY ปกปิดทุกสถานการณ์ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄຸມມັນ ກັນແດດ ກັນເຫື່ອ ກັນນ້ຳ CHY เอาอยู่
แป้ง CHY เป็นแป้งคุชชั่นเนื้อบางเบา แต่ปกปิดได้ดีเยี่ยม ບໍ່ວ່າຈະເປັນລອຍສິວ ຈຸດດ່າງດຳ ริ้วรอย คุมมัน กันแดด กันเหงื่อ กันน้ำ ต้องยกให้ CHY หาซื้อได้แล้วที่ห้างสกายบิวตี้เมคอัพ ตลาดแลง สามแยกที่หน้า แป้ง CHY แป้งคุชชั่นที่สกายอยากแนะนำ